สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันที่มัสยิดฮารูณนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ย่านบางรักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหาอะไรกิน แล้วก็ลองเดินดูว่าย่านนี้มีอะไรให้น่าเที่ยวบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ขายไงครับเนี่ย
ไม้ละ 10 ครับ
ไม้ละ 10 บาทครับพี่
ไม้ละ10 บาท เอา4ไม้ครับ
ได้ครับ
4ไม้ครับ
สี่ไม้
ราดเลยไหม จ๊ะ
Chicken and curry
โอเค
ราดเลยไหมคะหรือแยก
มีซอสอะไรบ้างครับ
มีอย่างเดียวเนี่ยค่ะ
มีเผ็ดฮะ
อ๋อโอเค เผ็ดมากไหมครับ ไม่งั้นเขากินไม่ได้
แยกก่อนดีกว่า
แยกก่อนดีกว่าเนาะโอเค
น้ำพริกข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
เอาไม่ครับ
ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อไม่เอา
ไม่
ใส่มะขามก็ได้
ผมว่าเผ็ดเขากินมากไม่ได้
40ครับ
โอเคครับ สักครู่ครับ
ได้ครับ โอ้
แรกๆโอเค
จะกินร้อนๆเดี๋ยวจะ
ไม่มันเอาหน่อยหน่อย
เอาเกรียมๆ
แรกแรกนี่กินทุกวัน
อ่ะลุงมีแบงค์ร้อยเก็บ
ใช่ไหม วันละสี่ไม้กินทุกวัน เพื่อนกันนะ
ข้างในนี่เขาเดินเที่ยวได้ถึงไหนครับ
ยกไป
ไหนครับ
เนี่ย
เดินได้ตลอดยาวไปถึงไปรษณีย์เลยออก
มัสยิด ฮารุนมัสยิดฮารุน
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ฮารุนมัสยิด
เดินเข้าทางนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวมันจะมีทะลุ
อ๋อตรงนี้เหรอพี่อ๋อโอเค
ครับแล้วมันจะมีทะลุแล้วก็ไปรู้
แล้วก็ ออกหน้าวัดพึ่งแคไปรษณีย์กลางยาวไปถึงศรีพระยาได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือเดินได้ยาวเลยเนาะ
ใช่
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ได้แล้วไปเถอะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ของกินเล่นหนึ่งอย่างแล้วนะครับก็คือ เป็นชิคเก้น ซาเตะไก่ปิ้งนั่นเองโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในซอยมัสยิดฮารูณนะครับเราสามารถเดินได้แบบเดินได้ยาวไปถึงไปรษณีย์บางรักเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผมเจอสตรีทอาร์ตด้วยนี่เหมือนที่เราเจอที่คลองโอ่งอ่างดู นี่นะครับส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบฮาลาลฟู้ดนี่ ก็คืออาหารสำหรับชาวมุสลิมนั่นเองนะครับ โอเค
Indo.
อินโด มุสลิม
Muslim. He's not Muslim. He's Buddhist.
ผมคนไทยครับ <laughs> นี่นะครับที่นี่ก็ จะเด่นในเรื่องฮาลาลฟู้ด นี่ดู เป็นสตรีทฟู้ด
Thank you.
ขอบคุณมากครับ นี่โรตีนะครับ ขายยังไงครับพี่
รับได้ไหมคะ
Oh, this martabak
อ๋อ you want
Try, try.
โอเค
Chicken.
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองมะตะบะ ไก่
ได้ค่ะทานนี้ไหมคะ ไก่นะคะ
ครับ บอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากกินอาหารฮาลาลผมแนะนำให้มาที่นี่เลยที่ซอยมัสยิดฮารูณ ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับของกินก็ไม่แพงด้วยนะครับคือเรทราคาปกติทั่วไปเลย ช่วงนี้ขายดีไหมอะพี่
ก็ซาลงนะคะ
ซาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าของอย่างที่ร้านก็จะเล่นเป็นพวก
อ๋อ
Delivery
อ๋อ
ก็จะได้หน่อยเพราะว่า Walk in นี่คือหวังยากค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ก่อนซอยนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวเยอะ
ฝรั่งเยอะเลยใช่ไหมพี่
ฝรั่งเยอะแล้วก็คนเดินตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อช่วงนี้เลยซาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แย่กันหมดเลยครับทุกคน
จะมีแก๊งจักรยานก็จะเป็นพวกฝรั่งเนี่ยบริษัททัวร์ทำแก๊งจักรยานอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วช่วงนี้มีคนไทยมาเที่ยวไหมพี่
พอมีนะคะแต่ก็ไม่มากเพราะคนเขาก็ save ตัวเองกันนะคะ
อ๋อช่วงนี้คือขายได้แต่คนที่อยู่แถวๆนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าใครพอมีเวลานะมาลองเที่ยวเถอะ เงินไม่ไหลออกนอกไปไหนเพราะตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาประเทศได้ <laughs>
Oh, this one what? Pad Thai.
Yeah,
ผัดไทย
but
yeah
today finish. Finish.
Finish.
<laughs> อ๋อ
<laughs> Yeah.
finish today <laughs> so early หมดไวเหรอพี่
วันนี้เขามีออเดอร์นิดหน่อยอะค่ะใช่ปกติของเขาจะประมาณบ่าย
อ๋อ
2นี่แหละ
อ๋อครับ
ก็จะหมดไว
อืม
แต่อย่างร้านอื่นก็จะ5-6 โมงเนี้ย
They should
อย่างของ
อ๋อ
open until at night.
พี่ก็ Yeah.
อ๋อไม่เขาบอกว่าน่าจะเปิดถึงแบบว่า ดึกหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> ของหมดก่อนเนาะ
Different to Indonesia.
Yeah, people is not now is not so much a little bit เลย
อืม
แต่ร้านพี่ก็เปิดถึงทุ่มนะคะ
อ๋อครับ
In Indonesia, normally they open until 10 p.m.
อื มเออคือถ้าเกิดว่าใครจะเที่ยวนะครับหาของกินแถวตรงหน้าปากซอยก่อนแล้วค่อยเดินเที่ยวเข้าไปเพราะว่าตรงนั้นจะไม่มีอะไรแล้ว
จะร้อนหนึ่ง
อ๋อโอเค ครับยูเป้ นี่นะครับเดี๋ยวเราขอ กินอะไรสักนิดนึงก่อนที่เราซื้อมาเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราลองดูว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้เราได้อาหารมา2อย่างนะครับก็คือนี่ไก่ปิ้งนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือมะตะบะไก่นะครับเดี๋ยวเรามาลองทานดูแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มะตะบะอร่อยมาก กำลังแบบ กรุบนุ่มนะครับ ไม่มันเกินไป แต่รสชาติจะออกเค็มนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เค็มจนเกินไปแบบกินไม่ได้นะ อืม อืม อร่อยครับไก่อร่อยเขาจะมีแบบเห็นไหม ไม่ได้ไก่ปิ้งธรรมดาแล้วจะมีงาด้วย เอ้ยไม่ใช่งาดิเนี่ย ใช่งาปะ <laughs> ใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะ เนี่ยดู เนี่ยทุกคนคือตอนผมทานอ่ะกลิ่นเครื่องเทศใช่กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากกินแล้วแบบ เตะจมูกเลยครับ แต่เป็นกลิ่นที่หอมนะไม่ใช่กลิ่นแบบว่าเหม็นนะครับ แล้วเขาก็จะมีราดซอสเป็นแบบแตงกวาคล้ายๆเหมือนซอส สเต๊ะหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ ซอสเขาก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆ สองอย่างนี้นะครับหมดไปมะตะบะ40 บาท ไก่ไม้ละ10 บาท4ไม้ก็40ทั้งหมด80 บาทนะครับถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ คือขับตรงเข้ามาหรือไม่ก็ search Google Map ได้เลยครับว่ามัสยิดฮารูณนะครับตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสถานทูตฝรั่งเศสนะครับเรา ถ้าเกิดใครขับมอเตอร์ไซค์มาสามารถเอาเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยจะมีที่จอดรถอยู่
You keep asking me, I don't know. In Thai.
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะครับว่าตรงซอยที่จะมีให้เที่ยวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นชุมชนมุสลิมนะครับ ตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือ น
So next to it is a temple. Bank.
สวนทางเดินนะครับ
Temple.
อ๋อโอเคเป็นสวนแบบเล็กๆ น่าจะเป็นสวนสำหรับ ชุมชนที่นี่นะครับมาแบบพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างนี้ ก็มีทางเดินไม่เยอะมีแค่ตรงข้างหน้านี้แล้วข้างหลังนิดนึงนะครับโอเคเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่า That's it แล้วตรงด้านข้างนี้นะ ครับ
That's all. I think.
เป็นวัด ติดกันตรงนี้วัดตรงนี้มัสยิดนะครับ เมื่อกี้นึกว่าสวน พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
I thought it's a park.
<laughs> It's not <laughs> เมื่อกี้คือสุสานนะครับ <laughs> อ๋อนี่นะครับนี่ก็คือตัวมัสยิดฮารูณนั่นเอง สวัสดีครับ ประวัติของที่นี่นะครับก็คือเป็นอิหม่ามจาก บอร์เนียวนะครับหรือกาลิมันตันนั่นเองเป็นชาวอินโดนีเซีย เป็นอิหม่ามคนแรกแล้วก็ มาสร้างมัสยิดตั้งแต่สมัยร.5 แล้วนะครับ คือซอยตรงนี้ก็สามารถเดินทะลุกันไปได้หมดนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ดูว่ามีอะไร น่าดูบ้างนะครับสำหรับชุมชนตรงนี้นะครับ
The history.
Yeah, the first imam is Indonesian. You see?
What do you mean?
First imam. เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับว่าฝั่งนู้นน่ะจะมีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เราไปฝั่งมัสยิดมานะครับซึ่งอยู่ข้างหลังนี้
Barbershop. Muslim barbershop.
นี่ อันนี้น่าสนใจนะครับดู ร้านตัดผม เท่มาก <laughs>
Here, man. This.
เป็นชุมชนเก่าแก่เลยนะครับที่เนี่ย ผมชอบมาเดินดูอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นแบบที่เขาอยู่จริงๆวิถีชุมชนชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเดินแล้วเพลินดีแบบนี้ นี่ทุกคนดู
This warung
เย่
another warung.
นี่นะครับมีร้าน ตรงนี้ก็จะเป็นซอยค่อนข้างเล็กนิดนึง อ๋อนี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับขายโรตี ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับอยากจะรู้ว่าสามารถเดินทะลุไปได้ยังไงนะครับทะลุไป ไปรษณีย์บางรักเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าจะเดินไปยังไงได้บ้าง ค่อนข้างเงียบสงบนะครับที่ชุมชนนี้ อ๋อนี่ไง ไปรษณีย์บางรักก็อยู่แค่ตรงนี้เอง อ๋อเดินทะลุได้เพราะมัน ไม่ได้ไกลนะครับ <laughs> ไกลมาก ทุกคนดู อ๋อ นี่ทุกคน อันนี้กำแพงเขาเหมือนจะมีแบบ ผีตาโขนอะดูสิ เนี่ย ชุมชนเล็กๆครับซึ่งเราสามารถเดินได้แบบแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย That's it social
Yeah. This is the this
restaurant. Yeah.
So what is it?
ตรงนี้ก็ด้านออกไปที่ทางไปรษณีย์นะครับ อ๋อนี่ออกมาถนนใหญ่ละ อ๋อเห็นไหมนิดเดียวเองเมื่อกี้ซอยทางเข้ามันจะอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้น นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนมาเจอข้างๆตึกตึกแคทเนี่ยครับนี่เราเจอสตรีทอาร์ตอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรา ลองเดินดูอะไรไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับนี่ สตรีทอาร์ตข้างๆตึกเลยดู ตึกแคทจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โอ้โห แถวนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกสตรีทอาร์ตค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ถ้าใครมาก็มีมุมให้ถ่ายรูปหลายที่เลยครับ แล้วก็ของกินค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกสตรีทฟู้ดนะครับ
Festival.
ตรงนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่
Oh, that was in October.
ค่อนข้าง มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับ
Oh, it's opposite Icon Siam.
เดี๋ยวเราดูนะครับนี่ เดี๋ยวลองเดินไปดูว่าข้างในเนี้ยคืออะไร อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นสถานทูตเลยครับ ผมเห็น ธงชาติอะไรไม่รู้
Oh, what flag is that, Ben? The flag there.
ผมเห็นธงชาติอะไรก็ไม่รู้นะครับ I don't know too ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเป็นร้านอาหารอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลองหาของกินอีกดีกว่า เอ๊ะพี่ครับ อันนี้ร้านเขาเปิดไหมครับเนี่ย
อะไรครับ
ร้านอาหารเขาเปิดไหม
เปิดครับเปิดครับ
เปิดอยู่ใช่ไหม โอเค ขอบคุณมากครับ
เข้าไปได้เลยครับ
ครับ อ๋อ ร้านอาหาร โอเค เดี๋ยวผมใส่แมสก่อน
เอาเลยเข้าไปชมถ่ายรูป
อ๋อ โอเคครับ อันนี
ไอคอนใช่ไหม้
คือนั่งริมน้ำเลยเหรอครับ อ๋อ โอเค ผมนึกว่าปิดตอนแรก
มันจ้าหน่อย
อ๋อ โอเค
ถ่ายได้ถ่ายได้เชิญเชิญ
ครับ ขอบคุณมากครับ โอ้นี่ครับ ร้านอาหารเรา
It's opposite Icon Siam.
สามารถเข้ามาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เลย อ๋อ ตรงข้ามกับไอคอนสยามเลยนะครับ
ที่นี่ทำท่องเที่ยวนะนี่เพิ่งจะมาทำร้านอาหารเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
ธรรมดาไม่เคยทำ
อ๋อ
เพิ่งจะทำ5 เดือนตอนโควิดมาหยุดเลยเพราะไม่มีแขกเข้า
อ๋อ อ๋อ โอเค
นี่ทำวันหนึ่ง30-40 ลำตอนนี้มีเรืออยู่
โอ้ ของคุณลุงอะนะ
ใช่แล้วตามโรงแรมอะไรมาส่งเราไง
อ๋อ
ตามทัวร์ตามไอ้พวก
แต่ว่าตอนนี้เรื่องโควิดก็เลย
โควิด ใช่เลย
มาทำนี่แทนใช่ไหม
มีอยู่บางละ เพิ่งทำ5 เดือนเอง
อ๋อเหรอครับ
แต่ถ้ามาทานตอนเย็นต้องจองหมดเลย
โอ้ ช่วงเย็นนี่คนเยอะทุกวันไหมครับ
เยอะบางทีก็เต็มหมดเลย
อ๋อเต็มใช่ไหมครับอ๋อ
เพราะที่มันเล็กด้วย
อ๋อใช่
ปีใหม่นี่เขาจุดพลุเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้คนเต็มเลยนะ
บานเลย บานเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวผมสั่งอะไรกินหน่อยดีกว่า
ได้
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่หลบร้อนแล้วนะครับ ก็คือที่ร้านอาหารตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราเดินมา มั่วๆนะครับ เดินมาสุดซอยเพื่อจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับจะตรงข้ามไอคอนสยามเลย และนี่คือร้านที่เราเดินเข้ามานะครับ เป็นร้านอาหารริมน้ำเลยนะครับ แล้วเขามีเรือนำเที่ยวด้วยนะครับที่เนี่ยถ้าเกิดใครมาแล้วอยากจะเที่ยวหรืออะไรสามารถเรือนำเที่ยวนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถติดต่อที่ร้านอาหารนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะจบคลิปพาเที่ยวย่านบางรัก ในชุมชนมัสยิดฮารูณเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ คนรอบๆข้างดูนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ